นุ่นกลับมานุ่นกลับมา นั่งสมาธิ โอปุนอาจี ซนซน นุ่นกลับมา หลับตาลูกหลับตา ซน어떻게 손 โอปุน โอปุนอาจี หลับตาลูกหลับตา สันสัน สันสัน พุทธนิมสันสัน พุทธนิมขอบคุณค่ะ ใจเย็นเย็น นั่งสมาธิได้สักพักหนึ่ง แม่เพิ่งหยิบโทรศัพท์มาถ่ายแล้วเนาะนั่งสินอนแล้วนั่งสมาธิก่อนนอน อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย น้องเล่บ๊ายบายก่อนลูกบ๊ายบาย บ๊ายบาย <laughs> นอน นอนเนี่ย น้องเล่ นอน ก่อนเด้อจ้า ฝันดีเหรอลูก